วัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง สวัสดีเช้าวันพุธเนาะวันนี้ก็บรรยากาศกะบ่มีเมฆพี่น้องอาทิตย์นี้บ่มีเมฆจักมื้อหนึ่งอาทิตย์นี้ <laughs> วันนี้บรรยากาศกะจังสิละพี่น้องหนาวสิบองศาสิบองศาก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะพี่น้องเดี๋ยวก็สิไปตลาดคาบูเซลเนาะสิถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งคันแม่นมีเวลามื้อนี้ก็ย้านคนบ่มาหลายอยู่ดอกพี่น้องมันอัน มันครึ้มแต่ว่าบ่มีฝนก็อาจจะมีแน่อยู่ก็สิอาจสิบ่หลายปานใดนะแล้วพี่น้องถ้าถามมาเบิ่งบรรยากาศกันเนาะต้นไม้ก็เริ่มร่วงเบิดแล้วพี่น้องต้นไม้ก็เริ่มร่วงเบิดแล้วฮอดละพี่น้อง เดินทางมาถึงตลาดคาบูเซลทอกซี่แล้วพี่น้องพอมาถึงรถเขาก็สิจอด เข้าที่เข้าแถวพี่น้องเข้าคิวสิบโมงเขาจังเปิดประตู คนจังเข้าไปเนาะบัดนี้พอคนเข้าไปเบิดแล้วโอ้พอรถเข้าไปเบิดแล้ว คนจังสิได้เข้าไปเนาะบรรยากาศบรรยากาศไปจังสิละเบิ่งบรรยากาศทอกซี่เดือนตุลาคมพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง <laughs> memory ก็เต็มเต็มเอาเต็มเอาบ่ได้เห็นถ่ายวิดีโอหยังก็เต็มเอาเต็มเอาหยังวะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยหาของยากยากมันบ่มีของที่ข่อยซื้อนะพี่น้องก็มีเสื้อผ้าหน้าแพรก็มีหลายอยู่พวกกระโปรงกระเป๋าก็ก็มีหลายอยู่แต่ว่าก็บ่มียี่ห้อที่ข่อยเบิ่งนะข่อยก็จะเบิ่งตอนนี้ข่อยเอาแต่แลดดี้อย่างเดียวพี่น้องอันยี่ห้ออื่นเขาก็บ่ได้ซื้อแล้วเนาะเพราะว่ามันขายมันขายยากนะกระเป๋าพอนี่เจสสิก้าเราเราบ่มีหม่องว่างอะนะพี่น้องมันเป็นของที่ <coughs> เราขายของที่มันเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องพอเอากระเป๋าเอาหยังไปวางแล้วมันมันใหญ่มันเกะกะ ก็เลยบ่ได้ซื้อกระเป๋าอย่างอื่นแล้วเนาะแล้วก็พวกทองเหลืองทองหยังคือกันพี่น้องตะกี้ข่อยก็ซื้อทองเหลืองหลายอยู่ตอนนี้ก็ต้องเลือกแน่ที่มันชิ้นน้อยๆแล้วก็ไอ้คุณภาพนะพี่น้องคุณภาพหมายถึงว่าการเขาเฮ็ดเขาหยังต้องประณีตต้องเนียบต้องหยังจังซี่นะต้องไอ้เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่นะพี่น้องตะกี้ก็ซื้ออันทองเหลืองหลายอยู่บัดนี้ทองเหลืองมันหนักพี่น้องบัดนี้อันเวลาเขาไปขายนี่เขาขายกิโลละห้าปอนด์หนึ่งเด้พี่น้องทองเหลืองนะนั่นล่ะเนาะพี่น้องข่อยก็สิมาได้บ่หลายดอกมื้อนี้นะสิมาให้เบิ่งเนาะอันดับแรกก็เป็นอันเจสสิก้าพาร์เกอร์เนาะตัวนี้เป็นเจสสิก้าพาร์เกอร์ก็ซื้อมาอันละสองปอนด์พี่น้องตัวนี้เจสสิก้าพาร์เกอร์ก็ไปขายหกปอนด์ตัวนี้ ตัวนี้ขายอยู่หกปอนด์อยู่ร้านเนาะอันตัวนี้ก็เป็นบริตนีย์สเปียร์อันเขาก็ซื้อมาสามปอนด์พี่น้องในน้ำหอมมาสองขวดแล้วก็เป็นเนกเนาะเป็นน้ำหอมเนกอันนี้ข่อยก็ซื้อมาสองสองปอนด์พี่น้องอันนี้สองปอนด์อันนี้สามปอนด์แล้วก็อันนี้สองปอนด์พี่น้องอันนี้อยู่ในกล่องอยู่เนาะอันเป็นอัน มันเปิดได้บ่เหรอมันเป็นน้ำหอมเน็กอะนะพี่น้องยี่ห้อเน็กเนาะเป็นน้ำหอมแบรนด์เน็กก็บ่ฮู้ว่าราคามันจักบาททันได้เช็คอยู่พี่น้องบ่ได้หลายอีหลีเด้อมื้อนี้นะข้อยก็ได้อันอู้ย่างย่างจนว่าย่างไปหลายรอบอยู่พี่น้องหั้งบ่ได้ของเนาะก็ไปได้อัน ไปได้ช้อนเงินพี่น้องช้อนเงินตัวนี้ก็ซื้อถือว่าซื้อมาแพงเติบอยู่เด้อพี่น้องก็ซื้อช้อนเงินหนึ่งอัน แล้วก็ซื้ออันเข็มกลัดเงินหนึ่งอัน แล้วก็ใส่ซื้ออัน ตัวหูเงินหนึ่งอันเนาะเป็น amethyst นะซื้อสิบปอนด์พี่น้องซื้อสิบปอนด์ก็สิบปอนด์ก็สี่ร้อยกว่าบาทเนาะก็ถือว่าแพงเติบอยู่มันนี้ก็ได้อันซื้อสร้อยพี่น้องก็ซื้อซื้อสร้อยเงินตัวนี้ก็ถือว่าแพงเติบอยู่สามปอนด์เนาะสามปอนด์ตัวนี้ก็อันก็ถือว่าแพงอยู่แต่แต่ของแพงมันนี้บ่ได้กำไรหลายดอกพี่น้องได้กำไรอันละอันละปอนด์สองปอนด์เนาะอันนี้อันนี้ซื้อมาปอนด์หนึ่งตัวนี้สิได้กำไรหลายแหน่จักจักหน่อยเนาะก็สิได้กำไรประมาณห้าปอนด์เนาะตัวนี้ซื้อมาปอนด์หนึ่งก็สิได้กำไรห้าปอนด์เท่านั้นล่ะพี่น้องเพราะว่าอันมันหนักอยู่เจ็ดกรัมเท่านั้นนี่ล่ะพี่น้องของที่ข่อยได้มา ของที่ข่อยมาได้มาหาแบบรถหลายๆที่ข่อยถ่ายให้เบิ่งหั่นน่ะพี่น้องก็รถหลายๆประมาณสามแถวอยู่สามแถวอยู่แต่ว่าหังอันบ่มีของที่ข่อยหาน่ะนะพี่น้องพวกพวกของ antique ของอีหยังคนอื่นเขาก็สิได้อยู่หรอกแต่ว่าข่อยได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องข่อยก็เลือกมาโอ้แล้วก็มามีเลโก้อันหนึงพี่น้องเลโก้ปอนด์หนึ่งเนาะเป็นเลโก้นินจาโกเนาะนินจาโกกับข่อยก็เบิ่งอยู่ว่ามัน มันใหม่บ่ <laughs> ก็ใหม่อยู่เนาะข่อยก็ซื้อมาปอนด์หนึ่งแล้วก็สิไปขายห้าปอนด์ละมั้งสี่ปอนด์ห้าปอนด์ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเอาล่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีอย่างดีๆสวยๆงามสีมาบอกสู่ฟังตอนนี้ก็ยังบ่มีแดดอยู่พี่น้องเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ